ยั่วเบาๆนะคะเดี๋ยวมันจะฟุ้งมากเลยค่ะ แซ่บแล้วโอ้โหดูค่ะแซ่บมากๆแซ่บกว่าน้ำพริกก็คนทำนี่แหละค่ะ หมูเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บพริก สีเขียวๆ ไปตำน้ำพริกกันค่ะทุกคน ที่แก่ๆจะปล่อยไว้ให้แดงนะคะเดี๋ยวเอาแบบอ่อนๆไปด้วย กำลังแบบ ตำน้ำพริกอร่อยเลยค่ะแบบนี้ ดูค่ะเม็ดเขียวๆดกจนเอียงจนล้มเลยทุกคน ข้างในก็เริ่มแดงแล้วนะคะเนี่ย เก็บมะเขือเทศ ส้มๆนี้ไปด้วยเขียวๆจะเอาสีเขียวเยอะกว่านะคะ เพราะว่าจะได้เป็นน้ำพริกสีเขียว เอาสีส้มๆไปเพื่อความเปรี้ยวๆหน่อย เยอะเลยค่ะทุกคนมะเขือเทศ หลายต้นมากที่เกิดขึ้นมาเอง T Ning ก็ไม่ดึงทิ้งนะคะ เก็บเขาไว้นะคะ เขาน่ารักนะคะเนี่ย มาค่ะ เอาน้องโหระพาไปด้วยนะ ตัดไปทานกับน้ำพริกค่ะทุกคน งามๆเลยค่ะ กำลังแตกกิ่ง อ่อนๆเลยจะพาเอาพริกสปลิตปาปริก้าจะตัดกิ่งนี้ออก จะเอาลูกนี้ไปชิมเขียวๆ เพราะว่าเขาจะได้ไปบำรุงผลอื่น นี่ไปเลยค่ะ วันนี้จะเป็นการตัดริบบิ้น มะเขือตอแหลของเราไป ทานกับน้ำพริกกันทุกคนโอ้โห น้ำลายหกเอาลูกที่แก่ๆก่อน ตัดริบบิ้นแล้วนะคะ ลูกแรกค่ะ ชุบโอ้โห ตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้น ชอบอ่ะชอบทานมะเขือเปราะมาก เรามีพริกหอมกระเทียมนะคะหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศเราเนี้ยจะเอาไปจีซะก่อนนะคะ T Ning จะจีในกระทะนะนี่เราก็มาจีในกระทะนี่เลย พริกหอมแดง กระเทียม ใส่ตามใจ ชอบเนื้อเยอะๆเข้มจีไปให้หอมๆค่ะทุกคน ได้สุกินีเจียวใส่ไข่นะคะทุกคนทานแกล้มกับน้ำพริกเนาะเดี๋ยวไปเจียวกันค่ะเดี๋ยวเราไปตำกันค่ะเราก็มาใส่พริกของเราลงไป ย่างจน ย่างในกระทะก็ได้นะคะหรือจะแม่เนี่ยจีเสียบไม้เสียบไม้เนาะแล้วก็ ย่างที่เตาถ่านนะคะ เราก็ทำแบบนี้เลย <laughs> เราอยู่เยอรมัน ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำค่ะทุกคน สูตรเด็ดสูตรแซ่บตำเมื่อไหร่ก็แซ่บ ตำง่ายค่ะทุกคนใส่หอมแดงลงไป ดึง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 เอานี่ ตำให้เข้ากัน แล้วแต่ความชอบนะคะแบบหยาบก็จะอร่อยมีเนื้อหน่อยนะคะไม่ต้องละเอียดมาก ตำเมื่อไหร่แซ่บเมื่อนั้นค่ะเพื่อนๆติดใจค่ะ ห่อกลับบ้านนี่ตำให้นกกี้กลับอเมริกาด้วยนะ <laughs> นกกี้เธอจำได้ไหมเนี่ย เราก็ใส่มะเขือเทศที่เรา จีไปเมื่อกี้นะจีมะเขือเทศ ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่งสะเทือน ยั่วๆแล้วเราก็มาปรุงกันนะคะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำกายสิทธิ์ลงไปค่ะ น้ำปลาร้านั่นเอง <laughs> น้ำกายสิทธิ์ ใส่ผงกายสิทธิ์ลงไปนิดนึง ผงนัว นิดนึงค่ะ นัวเบาๆนะคะเดี๋ยวมันจะฟุ้ง เข้าตากรรมการ ขอชิมหน่อยฮะ อร่อย เดี๋ยวขอใส่มะนาวนิดนึง เพื่อความเปรี้ยวนิดๆ ได้กลิ่นไหมคะ ใส่แค่นี้แหละเลิศ แซ่บแล้วโอ้โหดูค่ะ หอมไหมคะทุกคนไป เสิร์ฟใส่ถ้วยแล้วเราไปจัดการกันเถอะความอร่อยความหอม ความเด็ดนี่ ทะลุจอเลยค่ะ มา ใครมีอะไรมาทานด้วยกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ซูกินี ใส่ไข่เจียวใส่ไข่นะคะหอมๆอร่อยไข่ต้ม แล้วก็มีซูกินีสดด้วยนะคะแล้วก็มะเขือเปราะตอแหลของเรานะคะแล้วก็มี โหระพากับน้ำพริกของเรา หอมไหมคะ หอมไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะแซ่บมากๆแซ่บกว่าน้ำพริกก็คนทำนี่แหละค่ะ <laughs> ไปชิมกันเถอะนี่คนชิมมาแล้วค่ะอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ครับ
ครับ
<laughs> สบายหน่อย <laughs> คนที่หนูมาชิมให้ดูชิม
<laughs>
เอา แซ่บบ่ แซ่บไหมคะนี่น้ำพริกอ่ะ ไอ้ช่างใหญ่ไม่ชอบเข้ากล้อง อร่อยอ่ะ นี่
Nö.
ต้องคลุกข้าวอย่างนี้ นี่ แซ่บๆหอมๆอุ้ยอ้ำข้าวร้อน มะเขือ อร่อยมาก
Das waren die Sachen für Papa hier, aber
อะไรอะ
scheiße was.
ซูชินีชุบไข่ วิธีการกินที่อร่อย น้ำพริกคลุกข้าวแล้วยก อร่อยมาก เล็กก่อน พริกของเรา แซ่บมากเลย โหระพา ไปจนอย่าเพลินนะทุกคนข้าวหมดหม้อนะ มะเขือ ไข่ต้ม น้ำพริก แซ่บมาก น้ำพริก หอมไหมคะ เริ่มเผ็ด พริกเขียวก็เผ็ด คลุกข้าวนะทุกคน คลุกแบบนี้ถึงอร่อย น้ำพริกคลุกข้าว ข้าวต้ม คำสุดท้ายคำสุดท้ายค่ะ ยั่วๆหน่อย เดี๋ยวจะไป <laughs> น้อยช่างใหญ่นั่งอยู่เนี่ย เดี๋ยวถามเธอก่อน เธอทานไข่เจียวใส่ซูกินีไปแล้ว เผ็ด อีกคำอีกคำ มะเขือ ปลูกเอง อร่อยมาก เอาคำสุดท้ายจริงๆ ทานต่อแล้วนะคะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย ขอให้แซ่บไปด้วยกันกับ T Ning ค่ะ ขอบคุณที่มากดไลค์ กด Subscribe ติดตาม T Ning in Germany นะคะ หวังว่าจะชอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Auf Wiedersehen ค่ะ แซ่บมากค่ะทุกคน ไปแซ่บด้วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย